พัดนะครับในวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องเฮ้ยเด็ด Channel แล้วกันนะครับผมนะวันนี้ ผมจะพามางานนะครับผมนะฮะ ครั้งแรกเลยครับผมนะฮะถ่ายลง YouTube นะครับผม EP แรกครับผมนะฮะว่าผมมาร้องเพลงกับวันนี้กับวง Talent Band ครับว่าสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่หลังเวทีโอ้โหดูดิแฟนคลับมาแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหช่วงนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับว่างานบวชเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหมีเครื่องเด็กเล่นด้วย ว้าวด้านหลังแล้วกันนะครับอะไรแวบๆโอ้โหสาวสวยนะฮะ นักร้องสาวสวยในทีมงานของเราแดนเซอร์ มากมายกันเลยทีเดียวมีปลาหมึกด้วยโอ้โห ช่วงนี้ก็ช่วงแรกๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ ร้องเพลงช้าๆกันไปนะครับผมบรรยากาศอย่างนี้ฮะสบายๆนะฮะงานมีการแสดงน่ารักรักฮาๆด้วยละกันนะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศ ในงานไปแล้วกันนะครับผมนะปกติจะถ่ายแต่ คอนเทนต์นะฮะอัดเพลง YouTube นะครับผมนะแต่อันนี้นะครับครั้งแรกแล้วกันนะครับผมนะเก็บบรรยากาศอย่างนี้มาให้บ่อยๆให้ดูฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ไปช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศในงานแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับผม
โอ้โหขอบคุณคุณพี่ด้วย
ขอบคุณพี่ชายด้วย
แหมหน้าก็เหมือนลูกดูเหมือนกัน
ไม่ถูกใจซะด้วย ปกติเต้นแต่กับ
ขอให้พี่ รักพี่ชายก็โอเค ระหว่างคนนี้รักตัวดีแล้วก็หนุ่มเดียว
สี่นะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับเชิญทั้งคณะเลยนะครับครอบครัวเลยนะครับ ขอเบอร์ที่ผู้ทำหน้าที่นะครับที่จะเชิญรับ คนเข้าสู่โลกการสาวพัฒน์นะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ
ของจริงของ
โอเคครับผมก็เก็บบรรยากาศแค่นี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกับช่องเฮ้ยเด็ดชาแนลแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะฮะฝากไว้แล้วกันนะครับผมแค่นี้แล้วกันนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ